สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้ภารกิจของเจี๊ยบในการมาตอกย้ำความสำเร็จบนแรงต้าน ตั้งแต่วันที่ 7 ที่เราเดินทางมา วันนี้วันที่ 21 เวลา 2 อาทิตย์ที่เราอยู่ที่เมืองไทย เราใช้เวลาในการ มีความสุข ในการเรียนรู้ กับ ความรู้สึกของตัวเราเองและของคนอื่นๆ และเคลียร์พลังงานของคนในครอบครัว และแบ่งปันเรื่องราวการฝึกพลังของจิต ในการทำกลุ่ม private coaching แล้วก็ในการจัด seminar จะอยากบอกว่าวันนี้มันคุ้มมากกับการตัดสินใจมาเมืองไทยในรอบนี้นะคะ เจี๊ยบอยากจะมาสรุป เรื่องราวที่เจี๊ยบได้รับจากการเดินทางครั้งนี้นะคะ การเดินทางมาเมืองไทยรอบนี้เป็นการเดินทางที่อยู่บนแรงต้านค่ะ เป็นความสำเร็จบนแรงต้านก็คือ ในความสำเร็จของเราในการที่เราจะเป็นผู้มั่งคั่งร่ำรวย ในการที่เราจะเป็นผู้ที่ปลอดภัยในทุกๆสถานการณ์เนี่ย เราเลือกที่จะเดินหน้าต่อ ทั้งที่เรื่องจริงของเราบางเรื่องเนี่ยมันยังจัดการยังไม่เรียบร้อยปัญหาของ การเงินปัญหาของหนี้สินยังมีจุดไม่เยอะค่ะ แต่มันยังมีอยู่ แต่ว่าเราเลือกที่จะเดินหน้าต่อคือการมาเมืองไทยพาครอบครัวมาเที่ยวมาเจอกันมาจัดงาน seminar แล้วก็การ ประกาศความสำเร็จเจ๊อยากบอกว่าโดยวิธีการการฝึกพลังของจิตนะคะ ความสำเร็จเนี่ย มันไม่ได้มองแค่ว่ามันสำเร็จกายภาพเป็นอันดับแรก ความสำเร็จบนแรงต้าน หลายๆคนสรุปว่าความสำเร็จจะต้องกายภาพมาก่อน แต่เจ๊อยากย้ำทุกๆคนที่ฝึกเรื่องพลังของจิตนะคะ ความสำเร็จเกิดจากภายใน ความสำเร็จเกิดจากการจินตนาการจากความรู้สึกข้างใน เมื่อไหร่ที่ความสำเร็จที่ความรู้สึกข้างในใจเรามันเด่นชัด มีความเชื่อ 100% ไม่มีความกลัวนะคะ อย่างที่เจี๊ยบทำนี่ ฝึกแล้วฝึกอีก ฝึกแล้วฝึกอีก มาเมืองไทย มาเที่ยวมากินปีที่แล้วนี่ ปีที่แล้วทั้งปีเจี๊ยบไม่ได้จัด seminar มีคอร์ส seminar ออนไลน์บ้างแต่ไม่ได้จัด seminar แล้วเจี๊ยบอยู่อย่างมีความสุข <coughs> ปีนี้เจี๊ยบเริ่มต้นปีด้วยการประกาศคอร์ส seminar ประกาศ private coach นี่คือวิธีการของคนที่ประสบผลสำเร็จนะคะ เขาตอกย้ำความสำเร็จข้างใน ข้างในเขาไม่กลัวอะไรแล้ว เขาไปต่ออย่างเดียว ข้างนอกมันจะสำเร็จตาม แต่คนถ้ารอความสำเร็จจากข้างนอกต้องสำเร็จก่อน โดยที่ข้างในคุณยังไม่มีความเข้มแข็ง ข้างในคุณยังไม่มีความเชื่อ ความสำเร็จคุณจะไม่จีรังค่ะ มันจะเป็นความสำเร็จที่ฉาบฉวย แต่ถ้าคุณจะให้เป็นความสำเร็จที่ยั่งยืนจริงๆนะคะ คุณต้องฝึกอย่างที่เจี๊ยบทำแล้วเจี๊ยบเองเป็นหนึ่งคนที่เล่นบทบาทชีวิตให้ทุกๆคนดู ก็เจี๊ยบให้กำลังใจทุกคน ชีวิตไม่ได้เป็นอย่างที่คุณเห็น แต่มันจะเป็นอย่างที่คุณคิดและที่คุณรู้สึก จะมีหลักการง่ายๆ ที่คุณจะฝึกปฏิบัติได้จริงๆสำเร็จจริงๆ ติดตามเรื่องราวการแบ่งปัน ติดตามการประกาศคอร์ส seminar หรือ private coaching ของเจี๊ยบมาเรื่อยๆนะคะ เจี๊ยบเป็นผู้หญิงที่คุณดูเหมือนธรรมดา แต่เจี๊ยบไม่ธรรมดาค่ะ เจี๊ยบจะมีบางสิ่งบางอย่างที่คุณกำลังแสวงหาอยู่ จะมอบให้คุณได้จริงๆ มีหลายท่านที่เข้ามาเจอเจี๊ยบในรอบนี้ เขาสามารถค้นหาตัวเอง เขาสามารถประสบผลสำเร็จ เขาสามารถรู้ว่าจริงๆ แล้วเขาเกิดมาเพื่ออะไร และมีความสุขในการมีชีวิตอยู่ เจี๊ยบก็ยังเป็นกำลังใจให้กับนักรบเราทั้งหลายเหล่านั้นที่มาเจอกันเมื่อที่ผ่านมานะคะ ที่มา private coaching หรือว่ามา seminar ฝึกต่อเดินต่อแม้ว่าสิ่งที่มองเนี่ยมันยังไม่ชัดมันยังไม่ใช่สิ่งที่คุณ กำลังต้องการขอให้คุณเดินต่อค่ะเส้นชัยอยู่ข้างหน้าคนที่เดินต่อเป็นไปไม่ได้ที่จะไม่ประสบผลสำเร็จเจี๊ยบขออนุญาตก่อนนะคะเขาเริ่มขึ้นเครื่องกันแล้วแล้วเจอกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย รักทุกคนนะคะไปก่อนนะบ๊ายบาย